นะฮะเมื่อคืนพุ่งพรวดเลย พอพูดถึงดอลลาร์เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องทองนะฮะน่าสนใจมากเลยนะ คือดอลลาร์เนี่ยตอนนี้มันพุ่งพรวดขึ้นไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะเป็นการขึ้นที่ดีที่สุดในรอบ สามถึงสี่ เดือนนะพร้อมๆกับ ยู เอส Bond Yield ที่ขึ้นนะครับจริงๆแล้วผมค่อนข้างงงเพราะว่า ภายใต้แรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นแบบนี้ดอลลาร์ทำไมถึงแข็งก็ไม่รู้ในความเป็นจริงแล้วดอลลาร์ต้องอ่อนนะครับภายใต้เรื่องของเงินเฟ้อ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเงินเฟ้อในสหรัฐพอพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ตามมาด้วยค่าแรงที่ที่มากขึ้นใช่ไหมครับ เอ่อเงินเฟ้อมากขึ้นแปลว่าค่าของเงินควรต้องด้อยลงอันนี้เรื่องแรกนะแต่ที่มันเป็นตรงๆก็คือเงินเฟ้อมากขึ้นค่าแรงเพิ่มมากขึ้น อันนี้เราเอามาเป็น pattern เดียวกับบ้านเราได้นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ในอเมริกาเนี่ยโอ้โหปีนี้นะฮะพุ่งขึ้นมาเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วาย โอ วาย ฮะ นะครับ ค่าเช่าที่แมนฮัตตันน่ะ โอ้แมนฮัตตันนี่ก็คือถือเป็นย่านอพาร์ตเมนต์ที่แพงโคตรๆอยู่แล้วนะฮะเดือนหนึ่ง เมื่อกี้ดูตัวเลขถ้าไม่ผิดนะฮะก็ประมาณ สามพัน กว่าเหรียญ นะฮะโอ้โหเดือนหนึ่งแสนกว่าบาท ห้องเท่ารูหนูนะฮะ เอ่อเขามองว่าการที่ค่าเช่าพุ่งมาแบบเป็นแบบนี้สะท้อนว่า เอ่อแรงงานเนี่ยเข้าสู่บรรดา มนุษย์เงินเดือนเนี่ยกำลังเข้าสู่ระบบต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศ พอกลับไปทำงานที่ออฟฟิศก็ต้องมาหาค่าเช่าใกล้ๆที่บริเวณออฟฟิศซึ่งออฟฟิศส่วนใหญ่ก็อยู่ในบริเวณแมนฮัตตันหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันกำลังสะท้อนว่าเออแรงงานกำลังเข้าที่เข้าทางนะค่าเช่าก็พุ่งนะครับผมกำลังประเมินว่า pattern แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับก็คือ reopen restart นะครับพอ reopen restart ปุ๊บเงินเฟ้อตอนแรกๆยังไม่มามันก็จะเริ่มมา ถัดจากนั้นเนี่ยบรรดาพวก ค่าเช่านะครับหรือราคาอสังหาเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นจริงๆแล้วปีหน้าจึงเป็นปีที่มันวางกลยุทธ์ไม่ยากนะครับก็คือเตรียมเล่นกับหุ้นอสังหาแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแรงกดดันการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยบรรดา consensus หรือตลาดเนี่ยอาจจะออกมาให้ ให้คำแนะนำว่า เฮ้ยอสังหาอาจจะได้แรงกดดันตอนดอกเบี้ยขาขึ้น แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือตอนก่อนที่ดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยบรรดาพวกผู้ประกอบการอสังหาก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นแคมเปญในการขายได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณซื้อตอนนี้คุณผ่อนดาวตอนนี้ คุณอาจจะได้ดอกเบี้ยแค่ rate นี้นะถ้าคุณรอช้าไปอีกเดี๋ยวดอกเบี้ยมันขึ้นนะนะครับก็จะกลายเป็นตัวเร่งยอดขายก็ได้นะครับงั้นปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีของอสังหาน่าสนใจมากนะครับอสังหาหลายๆตัวก็เพิ่งมีการรายงานงบออกมาก็ปรากฏว่ากำไรก็ค่อนข้าง in line Land and House ศุภาลัยศุภาลัยดีกว่าคาด Land and House ค่อนข้าง in line นะครับหลายๆตัวค่อนข้างโอเค ผมว่าเวลาแบบนี้มันน่ามันน่ามองนะสำหรับอสังหานะครับซื้อเก็บไว้สำหรับปีหน้าน่าจะรุ่งนะครับถ้าดูจากทรงของอเมริกานะฮะเจอเรื่องเงินเฟ้อปุ๊บค่าเช่ามานะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับพอตอนนี้สิ่งที่มันเห็นก็คือ bond yield ของอเมริกาตัวสองปีมันพุ่งขึ้นมา มันก็เป็นตัวฟ้องว่า ดอกเบี้ยระยะสั้นนะฮะเขามีคือสองปีมันเป็นตัวตอบโจทย์ของตัวเฟดอยู่แล้วนะครับสองเจสอง year ตัวสองปีพุ่งก็เป็นตัวสะท้อนว่าเชื่อว่าเฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างแน่นะครับแต่ที่มันน่าสนใจก็คือตอนนี้ฝั่งของยุโรปเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย bond yield มันลงมาต่ำครับจากตอนแรกที่ขึ้นขึ้นไปแล้วนะที่เคยเล่านะครับอยู่ดีก็โดนกดลงมาครับ แล้วก็จะทำ low อีกแล้วแต่ตอนนี้เริ่มมีการผงกหัวนะครับ ส่วนต่างระหว่างตัวสองปีของอเมริกากับสองปีของเยอรมันเนี่ยมันฉีกห่างออกกันมากอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเหตุแหละว่าทำไมถึง ทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่าก็เพราะเรื่องนี้แหละ คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ย ของอเมริกาตอนนี้มันฉีกห่างออกไปเมื่อเทียบกับของยุโรปนะครับเพราะฉะนั้น เงินมันก็ต้องออกจากยุโรปมาเข้าอเมริกาตรรกะง่ายๆนะฮะคือดอกเบี้ยฝั่งอเมริกาสูงกว่าเงินมันก็ต้องเข้าไปหาแหล่งที่ให้ return ที่ง่ายที่สุดมากกว่าใช่ป่ะซึ่ง bond yield พวกอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันเป็น return ที่ง่ายที่สุดอยู่แล้วนะครับ ของฝั่งอเมริกาเนี่ยมันฉีกห่างออกจากยุโรปครับมันก็เลยทำให้ยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงมาหนักนะครับการที่ยูโรอ่อนค่าลงมาหนักก็สะท้อนว่านะครับ ดอลลาร์ก็ต้องแข็งค่าขึ้นกลไกตรงนี้เชื่อว่าคงไปอีกสักพักหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งเงินเฟ้อของยุโรปก็จะต้องพุ่งขึ้น นะครับเดี๋ยวเราก็รอดูตัวเลขเงินเฟ้อยุโรปพอเงินเฟ้อยุโรปพุ่งขึ้น ความกังวลว่า อี ซี บี จะต้องมี action ก็จะต้องดีดตัวขึ้นคือก่อนหน้านี้ bond bond yield ของยุโรปมันขึ้นมาอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันมีกระแสข่าวว่า อี ซี บี เอ่อ บี โอ อี Bank of England เนี่ยนะครับก็คือธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วแต่สุดท้ายแล้วพอ บี โอ อี ประชุมออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ขึ้นตลาดเข้าใจผิดไปเองนะพร้อมกับยิ้มแห้งๆนะฮะ ดอกเบี้ยของทั้งยุโรปมันก็เลยโดนกดลงเยอรมันก็เลยโดนกดลง แต่ของอเมริกามันขึ้นเพราะตามตัวเลขเงินเฟ้ออันนี้แหละน่าจะเป็นเหตุผลใหญ่ที่ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าแต่ว่าถ้าเราเอาเหตุผลนี้มาจับเนี่ยผมมองว่าในระยะถัดไปก็ต้องระวังนะครับว่าดอลลาร์มันก็คงแข็งได้ไม่นาน เหตุผลเพราะ ฝั่งของยุโรปเงินเฟ้อมันก็แรงเหมือนกันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีความกังวลว่ายุโรปจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยของอเมริกากับยุโรปก็จะแคบลง ยูโรมันก็จะมีสิทธิ์เด้งได้แต่คงไม่ใช่ภายในสัปดาห์นี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงระยะสั้น อาจจะเป็นเวลาของดอลลาร์พลิกฟื้นแล้วตอนนี้ดอลลาร์ก็แข็งค่ามากที่สุดในรอบหลายเดือนนะครับดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นมาละนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าดอลลาร์ต้องแข็งค่าไปตลอดนิรันดร์ผมเชื่อว่าพอไปสู่เดือนหน้า บี โอ อี จะมีประชุมอีกเดือนหน้า อี ซี บี ก็มี meeting เดือนหน้า เกมมันก็อาจจะมีการ game change ได้อีกครั้งหนึ่ง US Dollar จะถูกกระตุกลงได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังแล้วก็อาจจะเป็นระเบิดในปีหน้าก็คือตอนนี้นะครับก็คืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสามสิบปีเมื่อเทียบกับสองปีเนี่ย มันมันดิ่งลงก็หมายความว่าตัว yield curve เนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ flattening แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของ inverted yield curve นะครับก็คือ ความชันมันกำลังติดลบลงเรื่อยๆนะครับความชันของ yield curve เราก็พิสูจน์โดยการเอาสามสิบปีมาลบกับห้าปีเนี่ยเห็นไหมมันดิ่งลงเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ เวลาเกิดเหตุการณ์ดิ่งลงเรื่อยๆแบบนี้ผมเคยเปรียบเปรยแล้วก็ยกตัวอย่างภาพหนึ่งให้ทุกท่านดูไปแล้วนะครับ จำได้ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเอาภาพที่จะเตรียมไปสอนที่นิด้านะครับเดี๋ยวผมเอาภาพที่จะไปสอนที่นิด้า เอามาให้ดูเลยแล้วกันนะสอนที่นิด้าจะไปสอนวันพรุ่งนี้ นะครับ เตรียมภาพไปเล่าให้น้องๆที่นิด้าฟังไม่รู้น้องๆเปล่าบางคนอาจจะอายุเยอะกับผมก็ได้นะฮะ นะครับ นะครับ มีปะวะ <laughs> ไม่มี นะครับอุ้ยไม่มีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ จำไม่ได้แล้วอ๋อมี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 รูปนี้รูปนี้นะครับเอ่อ YouTube จะมองไม่เห็นนะครับเพราะนั้น YouTube ผมขอเป็นภาพเดิมไว้ก่อนนะครับ นะครับ อ่ะรูปนี้เห็นไหม คือสามสิบปีเมื่อเทียบกับห้าปีเนี่ยถ้าเราย้อนเวลากลับไปอะครับมันมันเคยลงมาใกล้ค่าศูนย์นะครับ แล้วช่วงที่เวลามันดิ่งดิ่งลงมาแล้วใกล้ค่าศูนย์เนี่ยเราเห็นป่ะช่วงที่มันดิ่งดิ่งลงมาตลาดหุ้นสหรัฐมักจะตามมาด้วยช่วงเวลาของการมีเรื่องเช่นในช่วงปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เห็นป่ะตอนที่มันเริ่มดิ่งนะครับหรือแม้กระทั่งเมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด ที่เส้นสีขาวก็คือ ยู เอส สามสิบ ปีลบห้าปี bond yield เนี่ย มันลงมาใกล้ๆศูนย์เนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาก็มีเรื่องในปี สองพันยี่สิบ ก็คือโควิดนะครับ เอาเอาเอาที่เป็นชัดเจนที่สุดก็คือตอนที่สีขาวเนี่ยมันลงมาใกล้ค่าศูนย์ก็คือสามสิบปีลบห้าปีเนี่ยใกล้ค่าศูนย์หรือตัดศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันตามมาด้วย Hamburger Crisis ตอนนี้นะฮะ อ่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะช่วงปี สองพัน นะฮะตอนวิกฤต ดอท คอม นะครับเห็นปะสีขาวก็ต่ำกว่าศูนย์ปุ๊บตลาดพังนะครับสีเหลืองก็คือ เอส แอนด์ พี เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยตัว สามสิบปีลบห้าปีเนี่ยมันกำลังดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับมันเป็นตัวบอกอะไรผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่า เวลาที่อัตราดอกเบี้ยระยะยาวอ่ะมันลงมาบีบแคบกับระยะสั้นหรือกับหัวเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับเขาใช้คำว่าสัญญาณนะ มันไม่ได้บอกว่าเชื่อมโยงกันในทาง ลอจิกแล้วมันจะต้องบอกว่าไม่ดีไม่ใช่มันเป็นแค่สัญญาณ นะแต่อย่างน้อยมันมันพอจะตีความได้ว่าระยะยาวที่กดลงมาเนี่ยดอกเบี้ยระยะยาวกดลงมาแปลว่าความต้องการกู้ยืมในอนาคตเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเพราะมันมีความมั่นใจเศรษฐกิจในอนาคตการไม่ไม่มีเอ่อมีไม่เขาเรียกเนี่ยไม่มีความมั่นใจในเศรษฐกิจในอนาคตแปลว่า กังวลว่าเศรษฐกิจในระยะยาวจะไม่ดี นะเวลากังวลว่าเศรษฐกิจระยะยาวไม่ดีดอกเบี้ยระยะยาวมันก็จะกดลงมาครับดอกเบี้ยระยะสั้นขึ้นไปเพราะว่า มองว่าคนเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องการสภาพคล่องก็มีการกู้ยืมกันสูงในระยะสั้นดอกเบี้ยระยะสั้นก็เลยปรับเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่กล้าลงทุน invest ระยะยาวใช่ไหม เศรษฐกิจในระยะยาวไม่ดีแต่ระยะสั้นต้องการสภาพคล่องสูงมันก็เลยกลับขากันกลับขาอย่างนี้เมื่อไหร่ก็คือพังนะครับ ในอดีตที่ผ่านมามันมันพังบ่อยนะก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังในปีหน้านะครับกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ